มาตา ยะถา นียัง ปุตตตัง อายุสา เอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิ สัพพภูเตสุ มานะสัมภาวเย อปริมาณัง ดุจมารดายังชีวิตปกป้องบุตรคนเดียวฉะนั้น พึงแผ่เมตตาอันไม่มีประมาณไปในสัตว์ทั้งปวง โยมทั้งหลาย บางทีความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โตหรอกนะ อยู่แค่รอยยิ้มเล็กๆ อยู่ในความเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่นแม้แต่สัตว์ตัวน้อยๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา จะทำให้ใจเราสงบ และมีความสุขมากกว่าทรัพย์สินใดๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ชีวิตเบาสบาย ลองเริ่มจากการยิ้มให้กัน ดูแลกัน และแบ่งปันความเมตตา เหมือนที่เนวกำลังเล่นกับลูกแมวตัวเล็กตัวเล็กนี่เอง เมตตาเล็กน้อยของเราอาจเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของใครอีกคนหนึ่งก็ได้นะโยม